กินไหม
กินด้วย
ดูน่าอร่อยจังเลยอ่ะ
แน่นอน
เฮ้ย อันนี้ดูอะรีปีหรือเปล่าพริก
ไม่มี
พริกสิไม่เดี๋ยวเราค่อยกิน
โถ เอาน้ำ เผ็ดน่าจะเผ็ดน่าดู
เผ็ดนะ
เจ็บเฉียไปกินกันนะ
เออ
จ้ะ
หล่น
เออมันก็หล่นไม่หยุด ง่วงก็ไปนอนเถอะไป
ไปนอน
ไปเถอะไปนอนกัน
อยากจะสู้มือตีพัดลม
นอนกันเถอะ
อะไรเนี่ย ไปไหนกันมาแล้ว ไฟพัดลมก็ไม่ยอมปิด ก็ไม่เรียบร้อยเก้าอี้ของเดี๋ยว ต้องไปปลุกต้องไปปลุก ไฟก็ไม่ ตื่นตื่น
อะไรของคุณ
ก่อนจะมานอนทำไมไม่ปิดไฟทำไมไม่ปิดพัดลมทำไมไม่ดึงปลั๊กออก
โอ้
ทำไมเธอไม่ปิดนี้
เอาไปลุกไปปิดลุกไปปิด
โอ้ ยเธอก็ไปปิดสิ
เธอไปปิ
ปิด
ด
เองสิ
เฮ้ย
ปิด ก็ไปปิด
อืมคนจะนอน
พัดลมก็เปิดเบอร์สามนี่เดี๋ยวลงโทษไม่ให้เปิดพัดลมเบอร์สามเบอร์เบอร์หนึ่งพอ ลุก ลุกลุกลุก
แล
ลุก้
วลุกแล
ลุกเร็วเร็ว้
ว
คุณ
ลุกแล้ว
โอ้ย
ไปปิดไฟ ปิดให้หมดเลย
ง่วงก็ง่วงอ่ะ
หมากัดได้หมดเลย
เออ
ไม่ยอมปิดไฟพัดลม
โอ้โห
เดินให้มันดี
เดินไม่ระวังเลยอะ โอ้ย
โอ้ย
ง่วงนอนอ่ะ
ทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยปิดพัดลม
ถอดปลั๊กด้วยจ้า
มาเตะเหรอ
เตะเตะบ้าเตะบออะไรก็ไม่รู้ งงงง
ใช่ไหมว่าไปนอนเถอะ
ไฟ อะไร ไม่ต้องมาชน ว้าวมืด ไม่ปิดไฟไม่ปิดพัดลมเปิดไฟทิ้งไว้ก่อนจะออกจากนอกบ้านหรือว่าเปิดพัดลมทิ้งไว้ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นก็จะทำให้ ค่าไฟแพงแบบนี้ เกือบพันไม่ได้บ้านหลังลิตรเดียวก็จะทำให้เธอไม่มีตังค์ในการใช้ดำเนินชีวิตแล้วเธอก็จะไม่มีกินก็จะผอมพอเธอผอมใช่ไหมล่ะแล้วเธอทำยังไงให้ตัวเองสวยครีมทาผิวก็ไม่มีซื้อตังค์ ตังค์ที่เอาไปซื้อครีมทาผิวอะก็ต้องเอาไปจ่ายกับค่าไฟนี่เราเป็นวัยอุดมสมบูรณ์เราต้องไปลงกับค่าไฟเราก็ผอมกันตายพอดีไงล่ะทีนี้แฟนก็ไม่มีอ่ะอนาคตอีกแอบนั่นไงเห็นไหมแล้วนอกจากนี้อ่ะค่าไฟใช้ไฟเยอะก็จะทำให้โลกร้อนอีกอ่ะยังไงอีกเราก็ต้องลำบากอีกร้อนก็ร้อนไม่บ่นว่าร้อนบ่นทำไมทั้งนั้นเราจึงควรประหยัดไฟหน้าต่างก็มีก็เปิดเปิดไปรับลมอย่าเปิดไฟทิ้งไว้อาจจะทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรไม่ว่าถ้าเราเสียบปลั๊กทิ้งไว้ใช่ไหมล่ะบ้านของเราอะอาจจะระเบิดตุ้ม เราก็ต้องเสียค่าซ่อมบ้านอีกการที่เราไม่เปิดไฟทิ้งไว้ไม่เสียบปลั๊กทิ้งไว้มันมีประโยชน์หลายอย่างนะคะทุกคนหลังจากนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะช่วยประหยัดไฟถอดปลั๊กนะคะก่อนออกจากบ้านถ้าเราไม่ออกจากบ้านเราเราแบบไม่ทำเราไม่ใช้แล้วใช่ไหมล่ะสามารถปิดได้ถอดปลั๊กได้เหมือนกันฝากให้ทุกคนนะคะปิดไฟถอดปลั๊กทุกครั้งนะคะที่ไม่ใช้กลุ่มของพวกเราขอจบนะเสือเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ